ผมชื่อปริยะโชคประเสริฐถาวรนะครับ ชื่อเล่นชื่อเบสอายุ24 ปีครับผม พอดีว่าเคยรักษารากฟันมาแล้วครับ แล้ว คุณหมอท่านเก่าดันไม่ได้ทำครอบให้ แล้วผมดันไปเคี้ยวของแข็ง แล้วมันเลยทำให้ฟันแตกเลยต้องถอนฟันออกไป จึงต้องมาทำรากฟันเทียมครับ หมออานนท์พี่ชายแนะนำครับผมรู้สึกดีมากครับ คุณหมอทำไม่เจ็บเลย แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลครับ แนะนำดีมากครับ คุณหมอทำเร็วไม่เจ็บ แล้วก็ เลือกตัว Product Quality อะครับให้มันดีมาก เพราะว่าอย่างรากฟันที่ผมใช้เป็นของ Straumann ก็น่าจะดีที่สุดในโลกแล้วครับ บริการรวดเร็วครับ แล้วก็ นัดหมายวันนัดตรงเวลาครับ แล้วก็คุณหมอพูด สุภาพเรียบร้อยครับ ครับ ถ้าใครมีปัญหาคล้ายๆผม เช่น ต้องการทำรากฟันเทียมเนี่ยครับผมก็แนะนำให้ทำที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยครับมีเครื่องสแกน CT สแกนเลย แล้วก็วัสดุที่ดีอะครับสำหรับใช้ในการทำรากฟันเทียม แล้วคุณหมอ มีความชำนาญมากๆครับ